สวัสดีค่ะ หลังจาก อี พี ที่สอง ที่เราทำการสมัครสอบ อี พี เอส TOPIK ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันขึ้นสถานะรอพิจารณา แต่ถ้าบางคนขึ้นสถานะรอแก้ไขล่ะ ต้องทำอย่างไร เรามาดูวิธีการได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เราดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง แล้วมันขึ้นรอแก้ไขแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นรูปจดหมายนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ดูว่าเขาให้แก้ไขอะไร พอเราเข้ามาแล้วเขาบอกว่าไฟล์รูปพื้นหลังไม่ใช่สีขาวตามที่ระบุให้แนบรูปใหม่นะคะ เราก็เข้ามาพิมพ์กรอกข้อความตอบโต้เข้าไปด้วยนะคะว่าจะรีบทำการแก้ไขค่ะ จะรีบแนบรูปใหม่ค่ะ อย่างนี้นะคะเราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตกลงค่ะ พอคลิกตกลงไปแล้วนะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ ตรงแก้ไข นี่ค่ะ คลิกตรงแก้ไขนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เขาบอกให้เราแก้ไขไฟล์รูปภาพใช่ไหม เราก็มาที่ไฟล์รูปภาพค่ะ อันนี้กดถัดไปได้เลย กดถัดไป เสร็จแล้ว เขาบอกว่าไฟล์รูปภาพใช่ไหม เราก็มาคลิกไฟล์รูปภาพ กดลบก่อนนะคะ ลบ ลบรูปภาพเดิมออกก่อน แล้วก็ทำการแนบไฟล์รูปภาพใหม่ตามที่เขากำหนดค่ะ เขากำหนดให้เป็นรูปถ่ายพื้นหลังสีขาวขนาด สิบถึงสิบห้า เค บี เราก็เลือกค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกถัดไปค่ะ พอคลิกถัดไปเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็มาคลิกตรงข้าพเจ้ายินยอม แล้วก็ส่งเรื่องอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่งเรื่องไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ แล้วเราค่อยไปเช็คสถานะการสมัครสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการขึ้นสถานะรอชำระเงิน ท่านใดที่ขึ้นสถานะรอชำระเงิน นั่นแสดงว่าคุณยื่นใบสมัครผ่านแล้ว เหลือแค่การชำระเงินแค่นั้นค่ะ เราจะชำระเงินกันยังไง เรามาดูวิธีการชำระเงินกันได้เลยค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วมันขึ้นคำว่ารอชำระเงินใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ตรงรูปเครื่องปริ้นตรงนี้ค่ะ คลิกเข้ามาแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ค่ะ ใบแจ้งชำระค่าสมัครสอบค่ะ เราสามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยก็ได้ หรือผ่าน mobile banking ของเราก็ได้ค่ะ อันนี้สำหรับชำระเงินผ่านช่องทาง mobile banking เราก็สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยง่ายๆค่ะ เมื่อเราทำการชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ สถานะของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นผู้มีสิทธิสอบค่ะ หลังจากที่ขึ้นสถานะผู้มีสิทธิสอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีการพิมพ์บัตรประจำตัวผู้สอบกันค่ะ พอขึ้นหน้านี้ใช่ไหมคะ ผู้มีสิทธิสอบให้มาเลือกตรงนี้เลยค่ะ ดำเนินการ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ นี่มันจะขึ้นคำว่าชำระเงินแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ให้เรามาคลิกตรงรูปเครื่องปริ้นนี้ค่ะ พอคลิกเข้ามามันจะขึ้นหน้าบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ ให้เราเซฟและเราไปปริ้นเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในวันเข้าห้องสอบก็คือถือบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ พร้อมกับบัตรประชาชน เพื่อที่เราจะได้รายงานตัวก่อนเข้าห้องสอบค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการขึ้นสถานะรอแก้ไข รอชำระเงิน แล้วก็ผู้มีสิทธิสอบนะคะสำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็นการสอนวิธีการปรับขนาดไฟล์ภาพให้ตรงตามที่เขากำหนดนะคะ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไปได้เลยค่ะ